สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่PLAIFONMCR นะคะ ไม่ได้พูดคำนี้มานานมาก ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะมีคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้เนี่ย เป็นคลิปที่ฝนเก็บ footage มาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว ซึ่งตอนนี้คือเดือนสิงหาคมของปีถัดมา ทุกคนเอาจริงๆ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะต้องมานั่งถ่ายแบบเปิดคลิปนี้ เพราะว่าก็คิดว่าตั้งใจว่าเออคงไม่คงไม่ตัดลงแล้ว อาจจะลบทิ้งไปเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเสียดายอะทุกคน เพราะว่าฝนเก็บ footage แบบตั้งใจเก็บ footage เยอะมากๆ แล้วก็มันยาวแบบหลายนาทีอะมีหลากหลาย activity มากๆอยู่ในคลิปนี้ ซึ่งคลิปนี้จะบอกเลยว่าฝนนะตั้งใจว่าจะให้มันเป็น Vlogmas เออ เป็นแบบ vlog ช่วงคริสต์มาสแต่เฉลย นี่จ้าเดือนสิงหาคมแหละ ยังไม่ได้ตัดลง เพิ่งจะมาตัดลง ทุกคนก็จะไปดูกิจวัตรประจำวัน เดี๋ยวฝนจะไม่ไปไหน ฝนจะนั่ง ฝนจะอยู่ตรงนี้ที่มุมใดมุมหนึ่งของคลิปกับทุกๆคน มาเราไปดูกันเลย อ่านี่ เริ่มต้นด้วยมุมนี้นะคะ มุมเนี้ยจริงๆฝนชอบมากๆ เพราะว่าเป็นคนแบบอยากจะ vlog แบบในห้องครัวน่ารักน่ารักสวยๆ เหมือนในบ้านเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย อ่ามีการ say hi say hello สวัสดีจ้า สีผมอันนี้นะคน จริงๆตั้งแต่ย้อมสีส้ม แล้วเหมือนมันส้มอ่ะมันอยู่ได้แค่อาทิตย์เดียวเนี่ยทุกคน แล้วมันต้องคอยเติมเรื่อยๆ ซึ่งแบบผมมันไม่ไหว ผมไม่ไหวแล้วครับ คือผมมันจะพังเอาได้พี่สาว มันก็เลยเริ่ม fade เป็นเหมือนแบบอมส้มอมชมพูอะไรอย่างเงี้ย เออเอาจริงๆก็น่ารักดีก็ชอบ อันนี้ก็คือทำงานบ้าน มีการแบบ อ่า ก็นั่งดูไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นการทำงานบ้านทุกคน ฝนตั้งใจว่าจะเก็บภาพแบบเป็นสไตล์แม่บ้านเกาหลี เออ เอางี้ระหว่างที่ดูฝนทำงานบ้านนะคะ ฝนจะมาเล่าแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงนั้นนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยฝนนะทำงานประจำได้ประมาณสามเดือน แล้วก็คือก็ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะออก แต่ว่าเขาเรียกไงอะ ก็ลองทำไปเรื่อยๆก่อน อดทนไปเรื่อยๆ เออ แต่ว่าก็นั่นแหละ สุดท้ายแล้วก็กลับมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนเดิมจ้า ช่วงนั้นก็คือ เอ่อ ฝนอะย้ายออกจากบ้านมาอยู่คอนโดใช่ไหม ก็เลยหางานที่มันแบบใกล้ๆคอนโด เออ ปรากฏว่าก็ได้งานหนึ่งที่แบบใกล้คอนโด แล้วก็แรกๆก็โอเคไปหมดเลยอะไรเงี้ย พอหลังๆมามันเริ่มแบบมันไม่ไหวแล้ว ฝนเพิ่งมาค้นพบว่าตัวเองน่าจะไม่เหมาะกับงานประจำจริงๆอะ แบบ อืม น่าจะไม่เหมาะกับงานประจำจริงๆ <laughs> คือมัน out of control แล้วก็ส่วนที่ฝนไม่โอเคก็คือบางส่วนอะที่เราอะทำไม่ได้ แล้วพอเราไปแบบ asking for help ไปขอความช่วยเหลือจากไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือเพื่อนหรืออะไรก็ตามมันแบบ มันไม่มีใครรู้เลย มันไม่มีใครช่วยได้ แล้วพอเราแบบ เออเออทำทำไป ถ้าผิดคือเราโดนด่าอะไรเงี้ยคือฝนไม่ชอบไม่ชอบความไม่รู้อะ ก็เลยคิดว่าเอองานประจำคงไม่ตอบโจทย์จริงๆเพราะว่า งานที่เป็นงานฟรีแลนซ์ที่ฝนสามารถควบคุมทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอะค่ะฝนชอบแบบนั้นมากกว่า ชอบแบบที่เราสามารถเราเราเรารู้ทุกอย่างในขั้นตอนการทำงานได้หมดอะไรเงี้ยแล้วทำไมผมดูเรียบขนาดนั้น อันนี้คือเพิ่งสระนะคะ ทำไมโคนดูมันขนาดนั้น อ่ะเนี่ยยังทำงานบ้านไม่เสร็จอีกพูดมาตั้งนานแล้ว ก็คือฝนอะตัดคลิปแบบยาวๆเลยทุกคนเพื่อที่จะ ให้ มันมีอะไรหรือว่าผมควรจะตัดแบบตัดออกหน่อยไหมว่าแบบ ไม่ควรจะล้างจานนานขนาดนี้เพราะว่ามันแบบน่าเบื่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดสดๆตรงนี้เลยแล้วกัน บางทีก็ล้างจานนานเกินไปนะคะเออแล้วฝนก็ล้างจานประมาณห้านาทีก็ประมาณนี้แหละทุกคนแล้วก็ ภาพต่อไปนะคะจะเป็นวันที่ ฝนอะเป็นเป็นวันคริสต์มาสอีฟเพราะว่าวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันคริสต์มาสแล้วก็ เราจะต้อง ไปปาร์ตี้กับที่ทำงานเออก็ไปฟังผลเล่าเรื่องกันนะคะว่ามันยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้าง
สวัสดีค่ะพี่สาวน้องสาวชาวเน็ตทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกแล้วกับช่วงปลายปีแบบนี้คือแบบปลายปีที่ไรอยากถ่ายคลิปตลอดเลยก็คือก็มีความตั้งใจว่าจะเป็นแบบ
ก็
vlog เอ่อคริสต์มาสอะไรประมาณเนี้ยคือแบบว่าเป็นแบบสัปดาห์สิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนี้นะคะเป็นปีแรกที่ฝนอะฉลองคริสต์มาสในห้องที่เป็นของตัวเองในบ้านในคอนโดที่ตัวเองเช่าเองภูมิใจแล้วแบบต้นคริสต์มาสใหญ่มากหลายๆคนจะเห็นแล้วในสตอรี่แต่แบบเดี๋ยวจะ
ปี
pan ให้ดู ประมาณนี้คือน้องก็จะมีความเบี้ยวนิดนึงเพราะว่า ยกเข้ายกออกบ่อยมากนะคะคือแบบซ่อมนู่นซ่อมนี่บางทีเดินผ่านเสื้อเกี่ยวก็แบบเออพับขึ้นอะไรเงี้ยวันเออปีเนี้ยก็จะเป็นธีมแบบแดงทองอะไรอย่างเงี้ยแต่ฝนก็ไม่แน่ใจว่าปีหน้าจะเป็นธีมอะไรหรืออาจจะแบบ มินิมอลเฉยๆก็ได้แบบเป็นแค่ต้นไม้แล้วก็ติดไฟก็ได้ก็แบบแล้วแต่หมูแต่ว่าปีเนี้ยเป็นปีแรกนะคะก็แบบอยากได้ feel แบบแดงทองอะไรอย่างงี้
แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของ <laughs> ลูกโป่งต่างๆนะคะคือว่าเพื่อนมาหาที่ห้องแล้วก็ได้ทำการทำคอนเทนต์ถ่ายรูปคอนเทนต์คอนใจอะไรกันไปก็ประมาณนี้นะคะ ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งสระล้างจานเสร็จเนาะตอนนี้กำลังคิดว่าจะเปลี่ยนชุดจะเปลี่ยนชุดแล้วลงไปฟิตเนส ดีไหมหรือจะนั่งกินขนมแล้วก็เตรียมของเพื่อที่จะไปคริสต์มาส เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีปาร์ตี้คริสต์มาสที่ที่ทำงานนะคะก็เลยต้องเตรียมของนิดนึงเตรียมชุดเตรียม prop เตรียม เล็บอะไรอย่างงี้นิดนึงเออคือที่อยากไปฟิตเนสนะทุกคนเพราะว่ามันเล็งจะไปหลายรอบแล้วแต่ด้วยความที่เรายังไม่เคยก้าวเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบกลัวไปเงงเงงงาอะไรอย่างนี้แล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วยไม่แน่ใจว่าคนจะเยอะไหมเพราะมันวันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีฟนะทุกคนอ่ะบอกวันที่ไปแล้วเราจะตัดลงตอนไหนนะก็เลยไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหมเพราะว่าฝนรู้สึกว่าเสาร์อาทิตย์เนี้ยคนกลับบ้านเยอะคอนโดค่อนข้างเงียบนะคะเพราะว่าว่าอากาศเย็นลงด้วยหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นช่วงคริสต์มาสด้วยอีกหนึ่งอะไรเงี้ยและอย่างหนึ่งฝนสังเกตว่า ถ้าสัปดาห์ไหนที่คนไม่ค่อยอยู่อะลิฟต์มันจะค้างที่แบบชั้นหนึ่งหลายคือลิฟต์มันมีประมาณห้าหกตัวใช่ไหมลิฟต์มันจะค้างที่ชั้นหนึ่งหลายตัวมากคือเหมือนแบบไม่มีคนขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาลิฟต์ก็จะแบบทำงานตลอดเวลาเออ
เอาไงดีทุกคนไปออกกำลังกายดีไหมขอเวลาคิดแป๊บนึงนะ ถ้าเจอกันที่ฟิตเนสก็แสดงว่า ไปฟิตเนส แต่ถ้า ไม่เจอก็คือไม่ได้ไป โอเคปะ
อ่ะสรุปก็คือ มาฟิตเนสนะคะ เพราะว่า คืออันเนี้ยอยู่มาสามเดือนเป็นครั้งแรกที่ฝนอะ เข้ามาฟิตเนสเว้ย แล้วก็เป็นเหมือนการบุกเบิก เป็นเหมือนการแบบว่า เข้ามา survey ก่อนว่ามันมีเครื่องอะไรบ้าง มันเปิดยังไง มันเล่นยังไง เพื่อที่ว่าเผื่อครั้งหน้ามาแล้วคนเยอะเราจะได้ไม่เขินไม่เขินเวลาที่เรา ทำเครื่องไหนไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือน เอามา survey ก่อนแล้วกัน แล้วก็จริงๆอ่ะก็ตั้งใจไปออกกำลังกายแค่แป๊บเดียวประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะทุกคน แต่ว่า เออพอมันเปลี่ยนชุดลงไปแล้วมันก็แบบอ่ะเอาซะหน่อย ก็เลยกลายเป็นว่าขึ้นห้องดึกอีกอะไรอีก แต่ก็ happy นะ รู้สึกว่ามัน fresh ดี แล้วก็ไม่มีคนเลย มี เนี่ยมีคนอยู่คนเดียวที่เดินลู่อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย เออ เหมือนว่าช่วงนั้นนะมันเป็นคริสต์มาสแล้วก็ทุกคนอะเริ่มทยอยแบบกลับบ้านกันแล้ว เพราะว่าฝนรู้สึกว่าที่เนี่ยที่คอนโดเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาอยู่แล้วก็มาอยู่เพื่อที่จะทำงานอะ เพื่อที่จะแบบว่าใกล้ที่ทำงานอะไรเงี้ย พอ ช่วงวันหยุดอะเขาก็เลยเหมือนกลับบ้านกันอะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วตอนนั้นก็ยังไม่มีชุดออกกำลังกาย คือฝนไม่รู้ว่าจะหาชุดออกกำลังกายแบบไหนดี เพราะว่า เอ่อของที่ฝนเอามาเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาแบบประมาณนึงยังไม่ได้ยังไม่ได้หาซื้อชุดออกกำลังกายที่แบบเหมาะกับตัวเองเหมาะกับไซส์ตัวเองเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายนานมากๆแล้ว ภาพมันก็จะเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดนะทุกคนเพราะว่า เออมันมีตรงที่มืดอะฝนไปเล่นโยคะเราไม่ได้เปิดไฟเพราะว่ามันมันมันเขินอะ <laughs> มันเขินมันแบบว่า อยู่มันมืดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
กลับมาแล้วจ้า คือทุกคนตอนแรกฝนตั้งใจว่าจะออกแค่ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงแบบลองลองขำๆอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบว่าไหนๆก็ใส่ชุดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไปไปมาประมาณแบบชั่วโมงนึงอะทุกคนนี่อันนี้เป็นกระเป๋าที่ถือลงไปฟิตเนสเมื่อกี้นะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูแบบ what's in my bag version เวอร์ชันไปฟิตเนสนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีขวดน้ำนะคะ จริงๆฝนมีอีกขวดหนึ่งที่เป็นขวดของแบบ Pocari Sweat อะซึ่งอันนั้นมันฝนว่ามันโอเคกว่ามาก เพราะว่ามันสามารถกระดกตอนเรากำลังเดินได้อะเพราะว่ามันจะเป็นจุกเหมือนแบบ จุกเหมือนน้ำยาล้างจานอะจุกแบบว่า เขาเรียกไงอะต้องดูดถึงจะออกอะไรเงี้ย มันก็จะไม่หกไม่สำลัก ก็มีหูฟังนะคะ ไปสำรองแบบ จริงๆฝนใช้อันนี้ ก็คือมันจะครอบหูได้ดีกว่าแต่ว่า มันค่อนข้างแบบเหงื่อมันค่อนข้างสะสมในเนี้ย เหงื่อมันจะค่อนข้างสะสมในนี้ง่าย ก็ เลยแบบอ่ะมีหูฟังสามอันเดี๋ยวสลับกันใช้นะคะ อันนี้เป็นแบบสายเอาไปเผื่อเผื่อตัวเองแบบ เผื่อตัวเองไม่ชอบแบบอันนั้นอยากบางทีแบบเพลงมันเลิศมากอะไรเงี้ย แล้วเราอยากฟังแบบชัดๆอะ beat ชัดๆ แล้วก็ แยกเสียงดีๆอะไรเราก็จะใช้อันนี้ เวลาไปทำงานก็จะใช้อันนี้ค่ะ เพื่อจะได้แบบเก็บทุก beat แล้วก็มีผ้านะคะ ไว้เช็ดเหงื่อ มันเป็นผ้าเช็ดเหงื่อ ตอนแรกผมคิดว่าแบบเอ้ยเป็นผ้านาโนแบบเช็ดรถเช็ดจานอะไรอย่างเงี้ยเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่ามันแถม มันเป็นตัวแถมมาจากไอเนี่ยทุกคนโปรตีน เออเขาเรียกนะ เหมือนเวย์โปรเป็นนมโปรตีน เวย์โปรตีนอะไรเงี้ย เออฝนก็เลยคิดว่าน่าจะเอาไว้ให้ซับเหงื่อเพราะว่าออกกำลังกายอย่างเงี้ย ฉันออกกำลังกาย แบบนี้ได้ไหม อ๋อเอายาดมลงไปไม่ได้ดมเลย คือแบบกลัวตัวเองไม่ไหว เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายนาน แต่เราก็ไม่ได้ออกหนักขนาดนั้น เราก็แบบว่าเดินแบบเบาๆ เบาจริงๆ เดินแบบระดับสองระดับสามอะไรเงี้ย เออ มีอะไรอีกไหมเออ มี power bank กับสายนะคะ เพราะว่าฝนเอามือถือลงไปฟังเพลงด้วย แล้วก็ถ่ายคลิปด้วย ก็เลยกลัวแบตจะหมดก็เลยเอาไปเผื่อนะคะ ทุกคนทำไมทำไมหน้าเหนื่อยจังวะ Merry Christmas ค่ะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ก็มีจัดปาร์ตี้ที่ออฟฟิศมานะคะ
มี
ก็เหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยมากไม่รู้ทำไมเหนื่อยขนาดนี้ แล้วก็เอ้ยวันนี้เดี๋ยวจะมาอวดของขวัญนะคะว่าแบบไปจับของขวัญมา นี่อันนี้ก็เป็น outfit คริสต์มาสของฝนนะคะ เดี๋ยวจะ เปิดไฟ อ่า อ่า เปิดฟงเปิดไฟ ที่จริงมันมีชุดด้วยนะคะ แต่ว่า โห ชุดร้อนมาก ชุดแบบยิ่งกว่าไหมพรมแบบเนี้ยทุกคนมันเป็นผ้าเหมือนแบบ ผ้าเหมือน เหมือนเหมือนฟิวเจอร์เหมือนที่เวลาที่เราจัดบอร์ดตอนเด็กๆอะมันเป็นผ้าแบบบอกไม่ถูก วันนี้เหนื่อยมากเลยคนแบบยังไม่ได้กินข้าวเมื่อกี้เพิ่งลงไปกรอกน้ำมานะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าเราจับฉลากได้อะไร ก็คือฝนนะคะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่าเราได้อะไรนี่ ฝนจับได้ของพี่หัวหน้าท่านหนึ่งนะคะ คืองบเขาว่าห้าร้อยบาท แล้วดูทุกคนทุกคนมันเป็นเสื้อแบบว้ายมันน่ารักคือ ฝนคิดจะซื้อเสื้อแบบเนี้ยหลายรอบแล้ว แต่แบบว่ามันยังไม่เจอสีที่ถูกใจ ส่วนใหญ่ฝนจะเจอสีแบบน้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกไม่ถูกใจอยากได้สีเบจแบบนี้ ซึ่งแบบ ได้ แล้วแบบ ตัวใหญ่ ใส่ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์และอีกตัวหนึ่งเป็นคาร์ดิแกน คาร์ดิแกนเลย ซึ่งฝนอะเขาเรียกไง
คือ
ตามหาเสื้อคาร์ดิแกนที่แบบว่าตัวใหญ่ๆนานแล้ว
มา
แล้วฝนอะมีตัวหนึ่งเป็นสีดำเอาไว้ใส่ไปทำงานอย่างเงี้ย ซึ่งผ้ามันก็แบบไม่ค่อยนิ่ม ไอตัวที่นิ่มอะก็ดันเป็นคาร์ดิแกนที่แบบตัวสั้นอะเป็นเสื้อ crop อะไรเงี้ย มันมันไม่ปิดพุงบางทีเราใส่กางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยเราอยากให้มันแบบ ปิดเป้าลงมาหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ย แต่อันนี้แบบ เฮ้อ สีถูกต้องถูกใจแล้วตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆเหมาะกับฉันมากฉันแบบ
สุด
เธอฉันแต่งตัวสไตล์นี้อยู่แล้วแล้วแบบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเหมาะมากเหมือนแบบเหมือนซื้อมาให้เราเลยอะอุ้ยแล้วแบบฝนสังเกตดูนะทุกคนอะเหมือนได้ของที่เหมาะกับตัวเองหมดเลยเว้ยบางคนที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยโอเคกับของตัวเองก็เอาไป trade เอาไปแลกกันแบบแลกกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักดีแล้วฝนอะซื้อไดร์เป่าผมมาจับฉลากเว้ยแล้วเหมือนแบบในที่ทำงานในในออฟฟิศในทีมของเราคือเราก็คิดนะว่าไดร์เป่าผมอะจะได้ใช้หรือเปล่า คือส่วนใหญ่อะคนในฟลอร์ก็จะเป็นผู้หญิง ส่วนผู้ชายเนี่ยก็มีแต่ผู้ชายในฟลอร์ส่วนใหญ่นะเขาก็เป็นคนที่แบบเป็นน้องๆที่ผมผมยาวแบบอย่างเงี้ยผมยาวประมาณนี้แบบเป็นทรงเป็นทรงแบบ เป็นทรงดาราเออเออส่วนใหญ่ก็ผมยาวฝนคิดว่าน่าจะได้ใช้อะไรเงี้ยแต่มีพี่คนนึงเขา skinhead มีคนเดียวนะอยู่ในฟลอร์เขา skinhead เนี่ยคิดว่า แล้วถ้าพี่เอาขอเอ่ยชื่อเขาชื่อพี่แบงค์แล้วถ้าพี่แบงค์ได้จะทำไงวะฉันคิดว่า เขาคงเอาไปให้แฟนเขาไหมวะหรืออะไรเงี้ยก็คิดไม่ออกเว้ยก็แบบเออคนมันมีตั้งแบบสี่สิบสามสิบคนนะแกฉันคิดว่ามันคงไม่แบบบังเอิญขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ยสรุปจับมา พี่แบงค์ได้ไดร์เป่าผมของฉัน แล้วเขาทำผม skinhead อะเธอ แล้วเขาเปิดมาแล้วเขาก็หัวเราะอะแล้วอีกคนนึงก็แซวว่าไปผลบูลลี่สุดๆแบบไดร์เป่าผมคือแบบผู้หญิงอะมีแบบสามสิบกว่าคนนะเธอผู้ชายอีกจำนวนหนึ่งที่แบบ ผมแบบยาวอะแล้วมีคน skinhead อยู่แค่คนเดียวในจำนวนแบบสี่สิบหน่อยๆแล้วดันได้ไดร์เป่าผม เออแต่ฉันก็เห็นแบบเขาเอาไปแลกกับน้องของน้องคนนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องเขาบอกว่าเออแบบอยากได้ไดร์เป่าผมอยู่พอดีเพราะน้องเขาเป็นคนแบบทำสีผมด้วยอะไรด้วยฉันคิดว่า เลิศเออสรุปก็คือจับฉลากครั้งนี้ค่อนข้างประทับใจทั้งทั้งในแง่ของการเป็นผู้ให้และการเป็นผู้รับนะคะคือจริงๆอะฝนเครียดเรื่องการให้ของขวัญการคิดของขวัญมากเพราะฝนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนซื้อของไม่เก่งไม่เลิศเลยอะแบบเฮ้ยไม่รู้ยังไงอะก็น่าจะลากันไปเพียงเท่านี้เพราะว่า เมื่อยมากอุ๊ยแป๊บนึง ก็คือเดี๋ยวก็คงจะทำการล้างหน้านะคะแล้วก็ หาอะไรดูนิดนึงอาทิตย์นี้ก็คือ เคลียร์งานที่ออฟฟิศเคลียร์การสอบการอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ ต้องถ่ายงานรีวิวด้วยนะคะ สู้ชีวิตสุดๆอยากได้เงินเนาะในวันนี้ก็ Merry Christmas ทุกคนนะคะกว่าทุกคนจะได้เห็นคลิปนี้ก็อาจจะ เลยปีใหม่ไปแล้วก็ได้ไม่รู้อุ้ยเล็บหลุดเล็บหนึ่งแล้วน่ารักไหม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดธันวานะคะก็คือวันนี้ทำงานวันสุดท้ายของปีไม่ใช่สิไม่ใช่วันนี้สำหรับฝนคือวันนี้ก็ที่ออฟฟิศหยุดแล้วนะคะหยุดสี่วันยี่สิบเก้าถึงวันที่หนึ่งนะคะแต่ว่า เราอินฟลูเอนเซอร์ก็ยังคงทำงานต่อนะคะแต่ว่าจะทำในวันพรุ่งนี้นั่นเองเดี๋ยวจะถ่ายงานนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นมื้อแบบว่า เฉลิมฉลองว้ายใหญ่เกิน วันนี้กินเป็นยำนะคะทุกคน ยำแบบดูไม่ออกเลยว่าเป็นอะไรอะไรไม่รู้เต็มไปหมดก็แน่นอน อืม วันนี้สั่งเผ็ดน้อยน่าจะได้เผ็ดน้อยจริงๆนะคือคราวก่อนอะ สั่งเผ็ดน้อยแต่ก็ยัง ดูเผ็ดอยู่อะแต่วันนี้รู้สึกว่า น่าจะได้เผ็ดน้อยจริงๆ อืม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  อืม อืมอร่อยอร่อย อืม happy อะวันนี้ได้เผ็ดน้อยจริงๆแต่ว่า รู้สึกไม่ชอบไม่แซ่บเท่าตอนเผ็ดมากแต่ว่า ก็นั่นแหละ ตอนนี้ท้องว่างไปกินเผ็ดมากมันก็ เรา จะแบบอาหารเป็นพิษรับปีใหม่ไม่ได้ปะทุกคนผมชอบกุ้งร้านนี้มากมันเด้งอะไรขนาดนั้นดู ดูดิมันแบบ มันตุ้ยมากๆอ่ะ อืม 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 อืมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนวันนี้ก็คือเดี๋ยวจะกินอะไรเสร็จเรียบร้อยไม่แน่ใจว่าจะทำงานบ้านนิดหน่อยไหมแต่พรุ่งนี้อยากจะตื่นมาทำงานบ้านแต่เช้า แล้วก็ ถ่ายงานหรือไม่ก็ตื่นมาถ่ายงานก่อนแต่ว่างานมันเป็นแบบมาม่าเกาหลีเผ็ดก็เลยไม่แน่ใจว่าจะทำนู่นทำนี่ก่อนไหมแล้วค่อยมาถ่ายหรือจะถ่ายเลยให้มันจบๆไป แล้วทำงานบ้านแล้ว วันรุ่งแล้วจะได้แบบเออตัดงานต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยว เราว่าจะกลับบ้านอะไรเงี้ยเนาะ ไปกินก่อนจ้าบาย เย้สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ เป็นวันสิ้นปีนั่นเองก็ โอ้ทุกคนฝน คือฝนอายุสี่วันใช่ไหม แต่ ฝนไปนอนที่บ้านคืนหนึ่ง เออ แล้วก็คือแบบ เหมือนแบบมีถ่ายงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เหมือนไม่ได้หยุดเลยอ่ะ แต่ก็ นั่นแหละ ไม่ทำงานก็ไม่ได้เงินนะคะ นี่วันนี้ฝนเปิดไฟต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่านตรงโบด้วยนะ เพราะว่า ฝนคิดว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวฝนจะเก็บต้นคริสต์มาสแล้วก็เลยแบบ อ่ะ ก็เลยแบบมาเปิดไฟน้องให้เต็มที่ซะหน่อยหนึ่ง จริงๆรู้สึกว่างานยังไม่เสร็จนะคะ ฝนอะ อยากจะเก็บโต๊ะตรงเนี้ยให้มันแบบเป็นระเบียบหน่อยเนาะ ก็ก่อนที่จะไปเก็บนะคะ ก็อยากจะมา recap สั้นๆแล้วกันเนาะ ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านที่ผ่านมาเนาะ จะบอกว่ายังไงดี <laughs> ปีนี้รู้สึกโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะ เหมือนได้ได้รู้รสชาติหลายๆอย่างมากขึ้น เช่นการแบบ การกู้ยืมเงิน <laughs> การแบบบริหารเงินให้มันพอใช้ในแต่ละเดือน การออกไปทำงานแล้วก็หาเงินมาจ่ายค่าเช่าคอนโดเองอะไรอย่างเงี้ย หลายอย่างมากเลยทุกคนก็โหฝนเช่าที่นี่มาประมาณสามเดือนได้ละมั้งฝนมาตั้งแต่ตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือนแล้วอะ ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอะไรมันเข้าที่เข้าทางเลยนะ ก็แบบเขาเรียกไงอะ เหมือนอยู่ไปแต่งไปแบบแต่งบ้านนะ อยู่อยู่ไปแล้วก็ค่อยๆตกแต่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อืม รู้สึกว่าบางจุดก็ยังดูรกอยู่ แต่ก็นั่นแหละ ด้วยปัญหาทางการเงิน เราก็เลยแบบ เออ ตกแต่งได้ประมาณนี้นะคะ อยากจะบอกว่าธันวาคมเป็นเดือนที่แบบอู้เครียดเรื่องเงินมากเลยอะแบบเหมือนจะหมุนไม่ไม่พอไม่ทันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ ก็พอได้อยู่ <laughs> จบสิ้นปีนี้ด้วยการที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะจัดโต๊ะแล้วเดี๋ยวมาหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวเรามาเคาน์ดาวน์ด้วยกันดีกว่าเนาะ ทุกคนอีกสองนาทีนะคะ เดี๋ยว
We can do a countdown
นี่ เราจะเคาน์ดาวน์พร้อมเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
ยังไม่
ใช่พลุไหมอะอันนั้นอะ
Lion
วิข้างนอกจุดพลุ
พี พี Grid Bilkin
ใช่ปะ ทุกคนเดี๋ยว
ครบไหม
หัน หาต้นคริสต์มาสดี
Are we good? We good, right?
กว่า
Okay. Let me check the time. ท่านผู้ว่าทุกคนข้างล่างพร้อมไหม
อีกหนึ่งนาทีทุกค น เฮ้ยเขาจุดพลุกันฉ่ำเลยอะ เดี๋ยว อุ้ยข้างนอกจุดพลุสวยมากเฮ้ย ว้าย อุ้ยพลุเยอะมากทุกคน โอ้เยอะมาก โห พลุเยอะมาก ไม่รู้จะดูกันไหนเลยอะ ว้าย โอ้เยอะมากเลย Happy New Year นะคะ โอ้เยอะมากจุดยาวอย่างนี้เลยอะ
อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการแบบเขาดงเขาดาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับคลิปของปี สองพันยี่สิบสาม เออทุกคนก็นี่ดูฝนจัดต้นคริสต์มาสไปแล้วกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของคลิปที่เก็บ footage เอาไว้มันยังไม่หมดแค่นี้ทุกคน มันมีอีก มีอีกแต่ไม่ตัดลงสักทีงงมากเออแล้วคลิปเนี้ยยาวมากฝนไม่แน่ใจว่ามันจะ render ออกมาได้หรือไม่ ก็ต้องลองดูกัน ยังไงใครที่มาดูคลิปนี้นะคะฝนขอบคุณมากๆ แล้วก็ ฝากกดไลค์ให้นิดนึงแบบกดนิดนึงก็ได้ กดไลค์นิดนึงหรือว่าเปิดไว้เป็นเพื่อนก็ได้ แบบช่วยดูให้หน่อยแบบอยากเปิดสร้างรายได้นะจ๊ะพี่สาว คลิปหน้าก็จะเป็นในส่วนของปีใหม่แหละ ก็ไม่แน่ใจอีกว่าตัวเองเก็บ footage ไว้ประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นคลิปประมาณไหน ก็คลิปนี้ก็จบลงประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย